สวัสดีครับ มารีวิวข้อสอบ TU GET กันอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายกันไปหลายเดือนเลย เพราะว่าศูนย์สอบก็ปิดเนื่องจากภาวะโควิด -19 นะครับ โรคโควิดในประเทศไทยนะ ก็มาดูซิว่าหลังจากปิดไปหลายเดือน กลับมาสอบอีกครั้งจะข้อสอบจะเปลี่ยนแปลงไปไหมหรือยังคงเหมือนเดิมนะครับ จริงๆใน part โดยรวมแล้วยังรู้สึกว่าคล้ายของเดิมยกเว้น part reading ซึ่งเนื้อเรื่องเทไปที่โรคโควิด -19 เยอะมากแบบรอบนี้แบบอัดมาเต็ม เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราดูที่ error ก่อนอะลองทำข้อแรกก่อนเนี่ยตรงนี้ selling alcohol online นะครับอ่ะสมมุติว่าทำเสร็จแล้วนะ การขายแอลกอฮอล์ออนไลน์นั้นอาจจะ may become illegally in Thailand อาจจะผิดกฎหมายคำนี้ต้องทราบนะ เพราะว่า TU GET เล่นคำนี้แน่นอนใน part reading นะครับ ผิดกฎหมาย illegal as of today as of เนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ เป็นคำซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นแต่คำนี้มีในภาษาอังกฤษจริงๆนะ as of เริ่มตั้งแต่วันนี้ today แต่ไม่รู้วันไหนนะ This will essentially mean no more alcohol deliveries from retail store มันก็จะหมายความว่าจะไม่มีการส่งแอลกอฮอล์จากร้านค้าปลีกอีกแล้ว retail store แปลว่าร้านค้าปลีกคำนี้ก็ต้องรู้เช่นกันเพราะข้อสอบก็ออกคำนี้ reading นะครับ คือศัพท์ใน part error อ่ะมันก็จะไปโผล่ใน part reading แล้วมันก็จะไปโผล่ใน part vocab synonym ทั้งหลายเลยวนไปวนมาถ้าท่องได้ก็จะได้กันหมดอ่ะno more เนี่ยไม่รู้จะแก้ยังไง ไม่สามารถขายได้อีกแล้ว no more คำนี้น่าจะคุ้นๆเนอะ no more ขายไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีการส่งแอลกอฮอล์ทางจากร้านค้าปลีกอีกแล้ว จะไม่มีมอเตอร์ไซค์ไปส่งอีกแล้ว no จากร้านค้าปลีกคำว่า from ก็น่าจะถูก ใช่ไหมเพราะว่าส่งมาจากร้านค้ามาที่บ้านเราไงบางคนจะส่งแอลกอฮอล์มาที่บ้าน สั่งแอลกอฮอล์ให้มาส่งที่บ้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้จะไม่ได้แล้ว ทีนี้ choice ไหนผิดล่ะ choice แรกเลยครับ เพราะว่าอะไร become illegally อ่ะถ้าเราดูคร่าวๆก่อน become เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ากลายเป็นใช่ไหมเป็นคำเป็น verb อ่ะ illegally ถ้าเรามองเผินๆ ly อ่ะก็ใช่ไง adverb adv อ้าวก็ verb ติด adverb แล้วผิดไงอ่ะ เพราะว่าข้อนี้เป็นข้อยกเว้นครับ เนื่องจากว่า become ไม่ใช่ verb ธรรมดา เขาเป็น linking verb ใครอยากรู้รายละเอียดว่า linking verb เป็นยังไง ไปเปิดหาในอินเทอร์เน็ตเอานะ linking verb become เป็น linking verb linking verb แก๊งนี้เขาจะไม่ตามด้วย adverb เขาจะตามด้วย adjective จะบวก a d j adjective นะครับ และ illegally ก็ไม่ใช่ adjective เนื่องจากมีการใส่ ly ดังนั้น ly ตรงนี้ผิดขออนุญาตลบเลย ต้องเปลี่ยนเป็น adjective illegal นะครับ Selling alcohol online may become illegal นะครับ จะผิดกฎหมายในประเทศไทย สำหรับใครที่ไม่รู้เรื่อง linking verb ก็ไม่เป็นไรนะครับ นานๆออกทีไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ใครที่รู้ไว้ก็ดีนะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเอาไว้คือ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่า choice ไหนถูก อยากให้พยายามเล่นตรงตัวเลือกที่มี verb เพราะคำว่า become ซึ่งเป็น verb อยู่ตรงนี้ใช่ไหม verb เนี่ยมันสามารถกลายร่างได้หลายอย่าง อาจจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตได้หมดเลยนะ become became become ถูกไหมแปลงได้3ร่างแล้วนะ ผมเขียน become อ่ะ become became become กริยา3ช่อง illegal ก็สามารถเป็น illegal ได้ illegally ได้ สามารถมีตัวเลือกได้2ตัว คือสรุปแล้วมันสามารถสลับกันไปสลับกันมาได้ตลอดนะครับ ในขณะที่ as of เนี่ยหลายคนอาจจะแบบไม่เคยเห็น แต่ไม่เคยเห็นก็ไม่ได้แปลว่ามันผิดนะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนเอาไว้ในการทำข้อสอบ error เขาชอบเอาตัวที่เราไม่ค่อยเคยเห็นน่ะมาเล่นเป็น choice แต่ถ้าเราไม่รู้ as of จะแก้เป็นอะไรพยายามอย่าเลือกครับ อย่าเลือกเลือกที่ verb ดีกว่านะ ถ้าเราไม่รู้ นี่คือเทคนิคข้อที่1นะครับ มาดู choice ถัดไป มาดูข้อถัดไป Starting from 5,000 baht a night, the three bedroom villa is the perfect getaway choice for family and friends. ข้อนี้จะคล้ายๆกับในข้อสอบ เพราะว่าครูโตโน่ก็คิดโจทย์ขึ้นมาเองนะอันนี้แต่มันจะมีความคล้ายคลึงกับข้อสอบจริงนะครับ Starting from 5,000 บาทต่อคืน เริ่มที่ 5,000 บาทต่อคืนอะไร The three bedroom villa 3 ห้องนอน วิลล่าก็คือที่เราไปเที่ยวกันภูเก็ตเสม็ดหัวหินน่ะที่เป็นโรงแรมอ่ะแต่ว่ามันจะวิลล่าจะเป็นหลังๆใช่ไหมแล้วส่วนบางที่จะมีสระว่ายน้ำด้วยราคาแพงๆนิดนึงเพราะนี่ไงตั้ง 5,000 อ่ะวิลล่านี้มี 3 ห้องนอนนะครับ is a perfect getaway choice for family and friends สิ่งหนึ่งซึ่งแก้ไม่ได้ในห้องสอบคือ family and friends เขาบอกว่ามัน perfect มากสำหรับเพื่อนและครอบครัว คุณไม่สามารถแก้เพื่อนและครอบครัวได้เลย เขามากันสองคนก็ให้เขามากันสองคน ถูกไหมจะไปแก้ยังไง ทีนี้ get away choice 3อีก อะไรอะ get away มันเขียนติดกันได้ไหม หรือมันต้องเขียนแยกกัน เนี่ย อะไรที่คุณไม่มั่นใจอะอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปกา จริงๆ get away มันจะเขียนอย่างนี้นะ แยกกัน หลีกหนี get away ออกไปให้พ้นหน้าพ้นตาอะไรอย่างเงี้ย แต่เผอิญว่าครั้งนี้ get away อยู่หน้า choice ซึ่งเป็นคำนาม get away ทำหน้าที่เป็น adjective ซึ่งเขียนติดกันได้นะ get away choice นะครับ แล้วอะไรผิดล่ะ อันนี้เลย three bedroom มันเป็นกฎ grammar อันหนึ่งที่บางคนอาจจะทราบบางคนไม่ทราบ เมื่อ จำนวนหรือปริมาณนำหน้าคำนามวิลล่าเป็นคำนามอยู่แล้ว เป็นที่พักเป็นหลังๆใช่ป่ะ ไม่ว่าจำนวนนั้นจะบอกว่าเท่าไหร่ก็ตาม ต่อให้เป็นร้อยเป็นพัน จะไม่สามารถเติม s ได้ 3 ห้องนอนรู้แล้วว่าเป็นพหูพจน์ แต่ในภาษาอังกฤษ adjective จำนวนที่เป็น adjective เขาจะไม่เติม s bedroom จะต้องตัด s ออก ตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า อ่ะ เด็กผู้หญิงอายุ 8 ขวบ เราจะบอกว่า 8 year 8 year old girl แต่ถ้าข้อสอบเล่นอย่างนี้นะ แล้วขีดเส้นใต้ตรงนี้นะ อันเนี้ยถูกแล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีขีดตรงกลางอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้แก๊งเนี้ยทำหน้าที่เป็น adjective 8 year old girl ขยาย 8 year old ขยายคำว่า girl ซึ่งเป็นคำนาม ถึงแม้ว่าจะ 8 ปีตรง year จะไม่เติม s นะครับ กฎอันนี้ต้องทราบเอาไว้นิดนึง เพราะว่าบางรอบเขาก็ออก ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็น three bedrooms ซึ่งตัด s ทิ้งให้เหลือแค่ three bedroom เฉยๆนะครับอ่ะทีนี้สำหรับรอบนี้นะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะรอบเนี้ยจะมีการเล่น apostrophe s เยอะมากเลยเหมือนกับว่าประมาณนี้อ่ะ couples อะไรretreat บ้างอ่ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็ขีดเป็น choice ตัวเลือกอ๋อต้องเติม s ด้วยตรงนี้ apostrophe s ถ้าคุณไม่รู้จะแก้อะไรอย่าไปแตะต้องเขาครั้งนี้มี apostrophe s ประมาณ 2-3 ข้อ เยอะมากนะ apostrophe s ไม่ต้องแก้นะ อย่าไปแตะต้องเขาถ้าเขาออกมาใน error มันแก้ไม่ได้ คือ a couple แปลว่าเป็นแฟนกัน เป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนกันนะครับ retreat คือมาพักผ่อนนะซึ่งก็การพักผ่อนของแฟนกันของคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยมันแก้ไขไม่ได้นะ ก็อย่าไปแตะต้องมันนะครับ ซึ่งปกติข้อสอบ error ของ TU GET จะไม่ค่อยเล่น apostrophe s หนักขนาดนี้รอบนี้มา 2-3 ข้อเลยเนาะอ่ะก็อารมณ์จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ไง a couple retreat เราเขียนเอาไว้ตรงนี้ <laughs> เราก็ลืมว่าเราเขียนเอาไว้เองนี่ แล้วก็อันนี้ถูก แล้วก็จะมี choice หนึ่งเขียนว่า a person's ability เป็นการเล่น apostrophe s อีกแล้วเห็นไหม apostrophe s apostrophe s ไม่ต้องไปแก้เขา มันแก้ไม่ได้ มันแก้ไขไม่ได้นะครับ แล้วก็มีข้อหนึ่งซึ่งมี choice so too ซึ่งมันแปลกๆทะแม่งทะแม่งนะครับ แต่โจทย์เนี้ยผมจำไม่ได้ละ มันแปลกนะเพราะว่า so ว่าดังนั้น too ก็แปลว่าด้วยแบบเอ้า แล้วยังไงจะมาซ้ำซ้อนกัน so too อันนี้ผิดนะครับ choice มันแปลกๆอ๋อมีการรู้สึกรอบนี้ก็จะมีการเล่น which นะ มีเล่นคำว่า อะไรบ้างอะมี which มี whose w w s w h ก็จะเล่นหลายข้อเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่ายากเหมือนกันนะสำหรับรอบนี้ error แบบ choice ค่อนข้างยาว แล้วก็เล่นตัวแปลกๆนะครับอ่ะ สำหรับ part ที่ 2 เป็น structure นะครับ ก็จะจำลองโจทย์ที่คล้ายๆนะ คล้ายๆข้อสอบ เพราะว่าไอตัวลงตัวเลขอะไรเนี่ยเราก็จำลองขึ้นมาละกัน อ่ะเขาบอกว่าอ่ะลองทำเองก่อนไหมทำไม choice หน้าตาเหมือนกันเช่นนี้ 43% ในปี 2005 ทำไมมันสามารถแตกมาได้ 4 choice อ่ะ ของจริงแนวๆนี้เลยนะ ก็บอกว่า female obesity in Thailand has increased ก็คือโรคอ้วนในสุภาพสตรีในผู้หญิงเนี่ยในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ก็ 43%แหละ ปี 2005 อ่ะรู้แหละเพราะปีมันเท่ากันหมด ถามว่าแล้วตัดสินตรงไหน ดูดีๆว่ามันตัดสินตรงไหน ตรงที่เปอร์เซ็นต์เติม s กับเปอร์เซ็นต์ไม่เติม เห็นปะเติม s กับไม่เติม และก็ยังแบ่งกันด้วย preposition ตรงนี้คือ จะเอา in หรือจะเอา since บอกเอาโว้ยยากนะเนี่ยมันต้องเป๊ะมากเลยอ่ะ คือโรคอ้วนในผู้หญิงไทยเพิ่มขึ้น 43%ตั้งแต่ปี 2005 ทำให้เราเป็นอันดับ 2 ของน้ำหนักรวมเนี่ยใน Southeast Asia คือในอาเซียน แล้วแบบเอาแล้วเปอร์เซ็นต์เติม S ไหมหรือไม่เติม เอ้าผมก็งงนะ เอาจริงๆผมงงนะ ผมว่าเอ๊ะ เปอร์เซ็นต์เติม S หรือไม่เติม งง แต่บังเอิญรอบนี้ดันไปอ่าน reading ก่อน ผมรู้สึกว่าผมอยากอ่าน reading ก่อน แล้ว reading มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งแบบไม่สิมีเรื่องหรือ 2 เรื่องไม่รู้อะซึ่งจะมีการวิจัยปกติข้อสอบ reading TU GET มันจะมีการวิจัยและรายงานอยู่แล้วเกี่ยวกับ survey ผมก็ไปเปิดดูว่าเอ๊ะ พวกงานวิจัยเขามีเปอร์เซ็นต์เติม S หรือเปล่า โชคดีมากมี reading อันนึงอันหลังๆอะเขาเขียนอย่างนี้เลยอะ55%เขียนเยอะด้วยนะหลายตัว 37%บอกอ้าวงั้นผมตาม reading แหละเพราะ reading มันไม่น่าจะผิด เปอร์เซ็นต์ไม่เติม s ในภาษาอังกฤษไม่ว่าคุณจะมีกี่เปอร์เซ็นต์กี่ร้อยกี่พันเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไม่เติม s งั้นขอตัด choice งั้นตัวที่เติม s ไปหมดข้อ 2 ไปข้อ 4 ไปเติม s จะต้องไป สีฟ้าจะต้องไป ทีนี้ระหว่าง in กับ since เดี๋ยวก่อนนะ in กับ since เอาไงเดียในปี 2005 หรือว่าตั้งแต่ปี 2005 ข้อนี้ให้ดูตรงนี้ครับตัวใบ้คือคำว่า has increased ถ้าใครทราบเรื่อง tense ถ้าแม่นหน่อย has บวก verb ช่อง 3 increase เติม ed อันนี้ก็คือpresent perfect ถูกไหมครับ present perfect tense แปลว่าอะไร เป็นตั้งแต่อดีต ปัจจุบันนี้ยังเป็นอยู่ คือปัจจุบันนี้ผู้หญิงไทยก็ยังอ้วนอยู่ <laughs> คือนับตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2020 ปัจจุบัน และ present perfect tense เนี่ย ผมว่าหลายคนน่าจะได้แล้วล่ะ เขาใช้คำนี้เป็นหลักเพื่อบอกกาลเวลาคือคำว่า since since เท่านั้น พอ since ปุ๊บตกที่ข้อ 3 คำตอบตอบเลย 43% since 2005 เปอร์เซ็นต์ไม่เติม s และใช้ since โอ้โห อันนี้เล่นเล่นเกมมาสองตลบเลยนะ ประมาณนี้ แต่ผมว่าถ้าคุณรู้เรื่อง tense มากนิดนึง ถ้าคุณสังเกต has บวก verb ช่อง 3 อ่ะ คุณจะตัด choice ได้ให้เหลือ 2 อัน คือ choice 3 กับ choice 4 เนอะแต่เปอร์เซ็นต์เติม s ไหมตอนอาจารย์ยังงงเลยอ่ะ ก็ยอมรับว่าตัวเองก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะ <laughs> มีหลายจุดก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับ อ่ะ ส่วน vocab ไม่มีนะ เพราะว่ารอบนี้อยากจะเข้าไปดูแนวทางข้อสอบ reading กับ error กับ structure ส่วน vocab ก็ยากเหมือนเดิม เอายากเอายากจริง vocab ก็ยากก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะสำหรับ synonym กับการเติมคำในช่องว่างที่เป็น vocab ใครไม่ว่างก็รีบๆเดาไปแล้วมาทำ reading ดีกว่านะครับ รอบนี้อย่างที่บอกว่าโควิด -19 มาเต็ม รอบนี้ reading มี 5 เรื่องและโควิดกินไปแล้ว 3 เรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิดโดยตรงนะเรื่องแรกจะเป็น wardrobe sanitizer บางคนwardrobe sanitizer คือคำนี้ก่อนอ่ะ sanitizer เนี่ยมาจากคำว่า sanitization แปลว่าการทำความสะอาด การรักษาอนามัยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณจะต้องรู้คำเหล่านี้แล้วนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เพราะว่าข้อสอบภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะ TU GET จะเล่นโควิดแน่นอน เพราะว่าปีนี้มันมาแรงมาก แล้วก็คำประเภท hygiene รู้จักไหมน้ำยาปรับผ้านุ่ม hygiene อ่ะมันต้องเกี่ยวกับความสะอาด เพราะใส่ไปแล้วผ้าสะอาด hygiene ก็แปลว่านั่นแหละ คือคำแปลมันจะกึ่งกึ่งกัน อนามัยสาธารณสุขอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็โรคโควิด -19 เนี่ยหรือโคโรนาไวรัสเนี่ยดูตรงนี้นะผมเอารูปสวยๆมา มันเป็นโรคซึ่งติดต่อกัน infectious คำนี้มาหลายรอบมาก infectious disease นับตั้งแต่นี้ไปควรจะรู้แล้วก็คือโรคติดต่อ คือมันแพร่เชื้อได้คำว่า infectious เนี่ย เป็นโรคที่ติดต่อนะครับในข้อสอบรอบนี้ก็จะมีการยกตัวอย่างว่าเฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะโรคติดต่อ เช่นโรค SARS นะครับโรค SARS โรคอีโบลาแต่ว่าตอนนั้นมันมาไม่ถึงเมืองไทย แล้วมันก็ไม่ได้ระบาดทั่วโลกขนาดนี้ แต่โควิด -19 มันแรงมากอ่ะแล้วก็ศัพท์ประเภทคำว่า pandemic อ่ะขออีกคำหนึ่ง pandemic คำนี้คือโรคระบาดที่เป็นกันทั้งโลก pandemic จะเจอในข้อสอบ TU GET ที่เป็น reading นะครับอ่ะแล้วก็เพราะฉะนั้นคุณสามารถไปเตรียมตัวได้ว่า เฮ้ย แล้วยังไง ฉันจะเจอ แล้วศัพท์ที่เกี่ยวกับโควิด -19 มีอะไรบ้าง หรือศัพท์ทางเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้โควิด -19 ที่มันคล้ายๆกับใน passage ในข้อสอบเนอะคุณจะได้ไปอ่านดูว่า อ๋อ อารมณ์ประมาณนี้นะ ถ้ามันมีเกี่ยวกับโควิด -19 มาอีก หรือถ้ามันไม่ใช่โควิด -19 มันก็จะมีโรคอื่นๆ ซึ่งสามารถใช้คำศัพท์ประมาณนี้ได้อะสำหรับ wardrobe sanitizer อันนี้นะครับ wardrobe เนี่ยแปลว่าตู้เสื้อผ้าอ่ะ จริงๆแปลว่าตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ อันนี้รูปเนี่ย อันนี้ไป search มาเองนะ <laughs> ไป search ในอินเทอร์เน็ตมาว่ามันควรจะหน้าตาเป็นยังไง คือถ้าเราไม่โชว์รูปให้ดูบางทีมันอาจจะงงไงนะครับ เขาบอกว่าตู้เสื้อผ้าอันเนี้ยจะได้รับการทำความสะอาดให้พ้นจากโควิด -19 นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเขาบอกว่ายิ่งบุคคลที่ต้องไปเจอคนแปลกหน้าบ่อยๆ เช่น การเขาเรียกอะไรอ่ะหมอทีมแพทย์ พยาบาล ตำรวจ แผนกตรวจคนเข้าเมืองที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องเจอคนเยอะ โอกาสที่เขาจะสัมผัส ละอองไอจามเสมหะอะไรเงี้ยก็มีเยอะ แล้วเขาก็ใส่เสื้อผ้ากลับมาบ้านดังนั้นเขาจะมีอุปกรณ์พิเศษอ่ะเขาแบบเป็นเครื่องพ่นหรือเป็นตู้อะไรไม่รู้อ่ะแล้วเอาเสื้อผ้าเหล่านี้ครับเข้าไปไว้ในตู้เนี้ยเครื่องอันเนี้ยนะ เอาเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะมีการอบโอโซนจำได้แล้วโอโซนโอโซน ใช้สัญลักษณ์ O3 โอโซนเพื่อฆ่าเชื้อโรคเหล่านี้เขาก็จะแบบอธิบายว่าได้รับการคิดค้นมาจากนักวิทยาศาสตร์ที่มหาลัยนู่นนั่นนี้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะชื่อแบบแปลกนิดนึง เขาก็หวังว่าจะออกมาช่วยได้passage แรกก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้Conversational commerce รูปนี้คืออะไร ดูก็รู้ผู้หญิงกำลังช็อปออนไลน์เพราะว่ากระเป๋าหิ้วถุงมาเต็มเลย แล้วมือก็ยังกดช็อปต่อนะ ขอซื้อใน LINE แอดต่อนะ ซื้อเสื้อผ้าต่อ ส่วนรูปนี้ก็จะเป็น กำลังบอกเบอร์บัตรเครดิต ก็น่าจะออนไลน์เช่นกัน แต่ว่าอันนี้อาจจะโทรหา call center คุณลุงผู้ชายคนนี้นะ ก็ commerce เนี่ยแปลว่าการค้านะ จริงๆ วิทยาลัยพาณิชยการต่างๆ เขาจะชอบใช้คำนี้คำว่า commerce เพราะว่าแปลว่าการค้าอ่ะ commercial อ่ะคำเต็มๆ commercial ธนาคารสีม่วงๆก็ใช้คำนี้ SCB ไง <laughs> สยาม Commercial Bank ถูกไหม แล้วก็ conversational คือการพูดคุย conversation การสนทนา นะครับเขาบอกว่า ตอนนี้คนส่วนใหญ่ อันนี้เขายกตัวอย่างที่ประเทศฟิลิปปินส์ว่า คนส่วนใหญ่ชอบที่จะเมาส์ชอบแชทกับ Facebook Twitter ได้หมดเลยเนี่ย ชอบซื้อของแบบนี้เพราะว่าอะไร ได้คุยกับคนหรือคุยกับหุ่นยนต์ก็ได้นะ เขาบอกคุยกับ robot เขาก็โอเคนะ เขาไม่ซีเรียสนะ แบบ เป็นแชทตอบอัตโนมัติก็ได้เขาโอเค แต่ว่าอยากคุยอยากถามอยาก ต่อราคาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกประมาณนี้ซึ่งได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในฟิลิปปินส์โดยเฉพาะในหมู่ผู้หญิง เพราะว่าผู้หญิง ชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วอะไรเงี้ย เสื้อผ้าเครื่องสำอางรองเท้าทุกอย่างอะไรประมาณนี้ก็อันนี้อ่านโอเคนะ ผมว่าไม่ยากเท่ากับเรื่องอันแรกนะตู้เสื้อผ้าที่ฆ่าโควิดอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไปทำข้อสอบไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะที่ TU GET กรุณาเปิดก่อนมัน passage มันจะมีหลายเรื่องอยู่แล้ว 4-5 เรื่องคุณช่วยหาเรื่องที่คุณคิดว่าอ่านออกที คุณจะรู้เลยว่าคุณอ่านออกเมื่อคุณอ่านแค่4บรรทัดแรก4บรรทัดแรกตัดสินแล้วว่าฉันจะไปรอดหรือไม่รอด ถ้าคุณอ่านนี่อุ้ยช้อปปิ้งออนไลน์เออฉันน่าจะรอดแหละเพราะว่าความรู้พื้นฐานมันก็มีแล้วก็มีคำว่า Facebook ในนั้นด้วยเราน่าจะรอดเออแค่นี้เองวิธีการตัดสินนะครับ แล้วก็โอ้เรื่องนี้ยากมาก Aboriginal deities คือแบบนี้ไปเอารูปมาเป็นรูปมาจากเกมนี่เทพเจ้าทอสายฟ้าในเรื่องมีเทพเจ้าสายฟ้าจริงๆคือแบบตอนแรกอ่านไปอะไรอะ deity deity คืออะไรอะคำนี้แปลว่า god และเขาไม่ยอมใช้คำนี้เลยใน passage นี้ไม่มีคำว่า God แม้แต่คำเดียว คือเทพเจ้าอ่ะภาษาอังกฤษเราใช้ว่า God หรือ angel ถูกป่ะ angel ตอนนี้เราจะรู้นางฟ้าเทวดา ไม่ใช้คำว่า deity คำเดียวเลยแบบ แล้วแบบถ้าเราแปลไม่ออกว่า deity คืออะไรเราจะอ่านไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าเป็นต้นกำเนิดเทพเจ้าในชนเผ่าอะไรสักอย่าง Aboriginal ขอโทษที แล้วก็มีเทพสายฟ้าของเผ่านู้นเผ่านี้แบบอ่านแล้วงงตึงมากแบบ เลยบอกไงว่าถ้ารู้สึกว่าอ่านไม่รู้เรื่องสี่บรรทัดแรกคุณจะรู้แล้วว่าคุณจะไปไหวไม่ไหวเรื่องนี้เก็บไว้เดาเถอะถ้าเวลามันไม่ทันนะ เพราะมันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจริงๆผมอ่านแล้วผมยังงงเลยแบบชื่อชนเผ่าแต่ละชนเผ่านับถือเทพเจ้าคนละองค์กัน ก็ยังอ่านยาก ชื่อชนเผ่าก็สะกดเป็นภาษาอังกฤษยากมาก มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษปกติ เช่นสมมุติว่าชนเผ่าอูรูบูตะอะไรเงี้ยในแอฟริกาใครจะไปอ่านออกอะไรเงี้ยอ่ะก็ไปแล้วกันจำได้ว่ามีเทพเจ้าสายฟ้าองค์หนึ่งเนี่ยนะแล้วก็มีเรื่อง deforestation อันนี้รู้สึกจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะ เออ รอบนี้เรื่องสุดท้ายยาวมาก และเขาก็ให้เทคำถามไปที่เรื่องนี้ 20 ข้อ เมื่อตอนต้นปี TU GET อ่ะ passage หนึ่งจะมีแค่ 10 ข้อ แต่ตอนนี้เทมาที่เรื่องสุดท้าย 20 ข้อ ดูน้องลิง น่าจะเป็นอุลังอุตังนะ โดนตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็อ๋อแย่จะแย่แล้วนะ ไม่มีที่อยู่ คือเขาอ้างอิงว่าการ deforest forest เนี่ยแปลว่าต้นไม้ใช่ป่ะ deforest คือการตัดคำนี้ต้องรู้นะ ตัดไม้ทำลายป่า deforestation มันมีผลเสียยังไงบ้าง เขาก็ลิงก์ไปที่โควิดว่าเนี่ย แน่นอนไอ้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่ไม่เคยอยู่ในป่าลึกเท่านั้น เช่นอยู่ในป่าอเมซอนหรือว่าเมืองไทยก็น่าจะมีแหละแบบว่าอยู่ในแบบในเขาอะไรเนี่ยเขาใหญ่หรือเขาเขียวสมมุตินะแบบลึกมากๆ100 กิโลจากถนนหลักเนี้ย ซึ่งปกติมันไม่เคยแพร่เชื้อออกมาสู่ผู้คนในเมืองได้พอคุณไปตัดมาเนี่ยโรคมันก็เลยกระจายไงโรคที่เคยอยู่แต่ในป่าเท่านั้นน่ะ คือในเมืองไทยอาจจะน้อยแต่ว่าในอเมซอนล่ะ ในป่าดงดิบเคยดูหนังเรื่องอนาคอนดาไหมที่แบบมีงูยักษ์อยู่ในนั้น เออหรือแบบเนี้ย หรือมีแมงมุมยักษ์อ่ะ มันก็เริ่มออกมาแพร่หลายติดเชื้อจากคนที่เข้าไปในนั้น แล้วก็ติดคนงาน แล้วก็มาแพร่ให้ผู้คนอะไรอย่างเงี้ย เอาง่ายๆโควิดนี่แหละ เชื้ออู่ฮั่นที่เขาบอกว่ามาจากค้างคาวใช่ไหมเออ ประมาณนี้แหละนะ หรือมาจากจำไม่ได้ละอู่ฮั่นเชื้อโควิดมาจากไหนนะ ถ้าพูดอะไรผิดขออภัยด้วยนะ บางทีก็งงๆนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ไม่ยากแต่ว่าอ่านยาว แต่ว่าเนื้อเรื่องรู้สึกพอทำได้ เขาก็ลิงก์ไปที่โควิดเหมือนเดิม แล้วก็ก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับเชื้อโรค เขาบอกว่าวิธีการป้องกันก็คือเราจะต้องอะไรอะให้ระดมทุน มันจะมีทีมงานอะไรสักอย่างอะระดมทุนไปดูแล ไปคอยดูโรคเหล่านี้โรคต่างๆ ในป่าดงดิบเหล่านี้ แต่ว่าพอก่อนที่จะเกิดโควิดปีนี้ ไอองค์กรนี้ก็โดนระงับการให้ทุนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับคร่าวๆเนาะ อ่ะสิริเสร็จสรรพ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือ อะไรล่ะ จำไม่ได้ละ <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ให้แต่ภาพรวมไปนะก็เราก็ไม่มี ข้อสอบหรือว่าโจทย์อะไร เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนอ่านออกจากพื้นฐานจริงๆอ่ะมัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการคำศัพท์ และเราต้องการความรู้ ที่เป็น background คือความรู้ทั่วไป TU GET ไม่ได้เล่นอะไรยากมากเลยยกเว้นรอบนี้ซึ่งองค์เทพเจ้าสายฟ้าอันนี้ไม่ใช่ความรู้ทั่วไป อันนี้ความรู้ลึกมากเทววิทยา แต่ว่าถ้าเรื่องตัดไม้ทำลายป่าเรื่องโควิด หรือเรื่องการซื้อของอะไรอย่างเงี้ยใน Facebook Twitter ผมว่าทุกคนมีความรู้ก็แค่ ลองเอาคำเหล่านี้ไป search ใน Google ในอินเทอร์เน็ต แล้วคุณดูซิว่ามันมีคำศัพท์ไหนบ้างที่เราไม่รู้ หรือเราเจอบ่อยแต่แบบเราไม่เคยคิดจะเปิด dictionary หาความหมายแท้จริงเลยลองเปิดดูทีเนี้ยคุณก็จะมีคลังคำศัพท์มากขึ้น แล้วคุณก็สามารถอ่าน passage reading ของ TU GET ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่า ดูทรงแล้วไม่ว่าคุณต้องการกี่คะแนน 500 600 700 เนี่ย reading กับ grammar จะช่วยคุณได้ ส่วนคำศัพท์เนี่ย let it go จริงๆ ครูโตโน่ก็ไม่ไหว คำศัพท์ part ตรงกลาง20กว่าข้อนี่แบบอื้ออึงมากนะ ท่องไม่ไหวเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทุกอย่างทรงดูทรงแล้วยังเหมือนเดิมนะข้อสอบไม่ได้มีอะไรมาก ก็อาจจะไปสอบอีกทีช่วงปลายปีแล้วกันนะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากได้คำแนะนำก็ทักครูโตโน่มาได้นะครับ ที่ Facebook นะครับ หรือ Line แอดจะทิ้งเอาไว้ใต้ YouTube อันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนก็โชคดีการสอบครั้งถัดไปครับ